สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ มาดึกหน่อยนะครับศุกร์ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกสาม ครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ มาติดตามม็อบ แฮชแท็ก ม็อบสิบแปดธันวาครับ แฮชแท็ก ม็อบสิบแปดธันวา มาติดตามกันเลยนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างวันนี้ เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วอะไรครับ หนูถูกครูทำอนาจารโรงเรียนไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยล่วงละเมิดทางเพศโรงเรียนชุดนักเรียนไม่อาจป้องกันเยาวชนถูกล่วง ละเมิดทางเพศครับ รีทวีตหน่อย อันนี้ที่นี่เสื้อแดงไม่ได้เผาครับอันนี้ที่ไหนห้างไหนอะ นี่สยามพารากอนหรือเปล่าครับอ้าวมาวันนี้เลยเหรอ หกชั่วโมงที่แล้วอนุวัฒน์ คุณอนุวัฒน์ว่าคุณสงสัยบ้างหรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมรัฐบาลใช้กฎหมายมาตราหนึ่งสองที่ใช้เลื่อยเปื่อยแม้แต่เด็ก ทำไมรัฐบาลตั้งใจพิมพ์ธนบัตรที่ลด คุณค่าในการใช้กับโลกสากลแล้วใครป่วยคุณภาพชีวิตคนไทย หรือผู้บริหารประเทศ อันนี้คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติออกมาโพสต์เฟซบุ๊กพาดพิงนายพริชชิวลักษณ์เพนกวินที่ใส่ชุดไทยไปร่วม แสดงที่ โรงพักหลังเพื่อนๆราษฎรเดินทางมารายงานตัวครับ คุณนิพิฏฐ์ว่าผมคงแก่เกินแกงที่เดินไปถามผู้ชุมนุมว่าเห็นภาพเพนกวินเป็นอย่างไร เป็นอย่างนี้แล้วผู้ชุมนุมหลายคนคิดอย่างไร พวกเธอมีกระจิตกระใจเดินตามหลัง ผู้นำแบบเพนกวินอยู่หรือทำไมพวกเธอไม่คิดเองพวก เธอคงภูมิใจในผู้นำแบบนี้เหรอนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ คุณธนกรหวังบุญคงชนะหนึ่งสองใช้กันทั่วโลกธนาคารอาจก้าวไกลอย่าแกล้งโง่ ความในใจผู้เป็นพ่อ สิบหก เจอคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง วันนี้ผมทำคลิปไปนะครับอันนี้คือ ดรมานะตรีริยาภิรมพิวัตรตรีริยาภิวัตรนะครับ ก็เห็นใจกันเหมือนกันนะครับ โอเคอ่ะมาดูต่อครับ มันใช่เรื่องหรือไม่ที่ยายอายุเก้าสิบสามต้องมานั่งอดครวญเพราะถูกตัด บัตรคนพิการหลังจาก แพทย์บอกสายตาพร่ามัวเกิดจากอายุไขไม่เข้าข่ายตาบอด ด้านเทศบาลโนนสุวรรณได้ เรียกคืนเบี้ยคนพิการของยายคืนแต่ยายใช้หมดแล้วทำให้เกิดความกังวลว่าจะมีความผิด โอ้โห อย่างนี้มันต้องให้เขาไปเลยครับ วันนี้เพิ่งได้บัตรคืนเพราะร้องไห้ออกสื่อได้บัตรคืนแล้วไม่ต้องจ่ายเงินคืนด้วย ลองเป็นบางคนอ่ะไม่กล้าออกสื่อ โอ้พระเจ้า อ่ะมาดูนี้หน่อยครับอันนี้น่าสนใจนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านปรับปรุงอะไรได้บ้างนะครับ ห้องโดยสารเครื่องบินส่วนบุคคลพร้อมระบบที่เกี่ยวข้อง รถเมล์ เอ็น จี วี พร้อมระบบซ่อมบำรุง คันละ สิบแปดจุดหก ล้านได้สี่สิบคันนะครับ เปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำ จุดละ แปดพัน ได้ เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุดครับพัฒนาโรงเรียน พัฒนาโรงเรียน ห้องสมุดห้องละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทได้ ห้าพัน แห่งครับ คนละ สามพันห้าร้อย ได้อีก คนละครึ่งนะคนละครึ่ง คนละครึ่ง สามพันห้าร้อย บาทได้อีก สองหมื่นหนึ่ง โนไม่ใช่ครับ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบห้า คนและวิจัยวัคซีน ห้าร้อย ล้านเหลือๆนี่ครับนี่เป็นการตั้งคำถามนะครับ โอเคดูต่อครับ คุณลุงยังอยู่แต่ตำรวจมาตรึมที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีอะไรหรือเปล่าป้ายจะแทงตาคุณตำรวจ ยังไม่มีคุณใครฟังคุณลุงสักคน ต่อครับ อันนี้วันนี้แอดมินเพจเชียร์ลุงนำผู้สูงวัยใจสู้รัฐบาลทำความสะอาดถนนสุรศักดิ์ หน้าสนยานยานนาวาอย่างแนวร่วมกับวิโวทำศิลปะยกเลิกหนึ่งสองบน ถนน ม็อบสิบแปดธันวานี่ครับยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ครับต่อครับ ความเป็นรัฐสวัสดิการวัคซีนเพื่อคนไทยวันนี้ผม ไปเห็นในแอดโฆษณาแอดนะฮะ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหลังนะครับ <laughs> วันนี้ลงโฆษณา ฝากแชร์หน่อยคุณ คุณยายขายกระเป๋า ขายกระเป๋าถักราคาถูกจนงง หนึ่งร้อยสามสิบถึงสองร้อยเก้าสิบเก้า พิกัดหน้าแฮปปี้แลนด์หน้าร้านทำฟันคุณยายชวน ยายชวนคุยจนจะนั่งขายเป็นเพื่อนยายมาจากร้อยเอ็ด ชอบลดราคาใบร้อยสามสิบ ใบเล็กยังลดให้อีก จ่ายยายไปเต็มราคาในไอจีขายแพงมาก เอ้ยก็ มันไม่มีรัฐสวัสดิการเนาะ ผู้สูงอายุก็จะต้องลำบากหน่อยครับ อันนี้ถ้านักเรียนตื่นโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่นปิดประตูไม่ให้เด็กที่เดินขบวนพาเหรดการเมืองเข้ากิจกรรม
ไม่ยุ่งแน่นอน
กีฬาสีในโรงเรียน
แสดงว่าถ้าหากขบวนไปถึงนั่นแล้วควรจะเปิดให้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ออกประตูนู้น
ราษฎรนครปฐมพบกับผลงานชิ้นแรก Shutdown Dictatorship by Root นี่ครับ แรงบันดาลจากผลงาน Shutdown in Bangkok สองศูนย์หนึ่งสาม วัคซีนเพื่อคนไทยเข้มเอาผิดกับผู้ชุมนุม อันนี้ลำปางนะครับ ไปลำปาง ไปลำปาง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูแบบล่าสุดกันหน่อยนะครับ ม็อบ สิบแปด ธันวา ม็อบ สิบแปด ธันวา อันนี้อะไร แฉอีกตู นี่ไงครับ ยายเจศูนย์รวมความช่วยในเพื่อไทย แฉอีกตู แฉอีก นี่ นี่การ์ตูนบัญชาคามินฮะ ตูนี้น่าจะเป็นเจตูจตุพรนะฮะ คนนี้ก็เป็นเจ๊แดง เดี๋ยวมาติดอันดับแบบนี้ดีกว่า ม็อบสิบแปดครับ ม็อบสิบแปด ม็อบสิบแปดดูแบบขึ้นไปฮะ แกะ ย้อนแย้ง แจกคนละครึ่งไปแล้ว รบกวนบริจาคคืนคนละห้าร้อยด้วยนะคะ วรงค์อานนท์อุเสวนาใช้มาตราสองติงประยุทธ์ ตีความพระราชกระแสสั่งผิดเปิดทางคนจับจับ หนุนมาตราหนึ่งสองติงประยุทธ์ หนุนมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับ จัดที่ไหนอะ โอเค ภาพดีที่สุดในโลก นี่อยากถามชาวสลิมเหมือนกันว่าที่เห็นผู้นำ ใส่เสื้อครอปท็อปเดินห้างถ่ายรูปโป๊กับบรรดามีเมียละเมิดศักดิ์ศรีผู้หญิงและความเป็นมนุษย์ พวกเธอยังมีกระใจเดินตามหลังผู้นำอยู่ทำไมพวกเธอไม่คิดเอง เธอภูมิใจกับผู้นำแบบนี้หรือ อันนี้ภาคสอง ไม่ขาดตอนที่นี่เสื้อแดงไม่ได้เผา ที่ไหนครับ อันนี้ก็ไม่บอกนะ ไม่รู้พารากอนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ ม็อบสิบแปด ม็อบสิบแปด อันนี้ไม่ใช่ม็อบแต่เป็นปราศัยหาเสียงที่เชียงใหม่ โอ้โห เซ็นทรัลเวิลด์ครับ เซ็นทรัลเวิลด์ครับ ป้ายผ้า อีกแล้วเซ็นทรัลเวิลด์ทวงความยุติธรรมให้เสื้อแดง เซ็นทรัลเวิลด์ช่วงไหนเนาะ จริงหรือเปล่าเนี่ย สหประชาชาติ กังวลใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กับเยาวชนอายุ สิบหก เรียกร้องปรับแก้กฎหมายให้เป็นไปตามคำลองสากล ที่นี่เสื้อแดงไม่ได้เผา นี่ครับ เออ นี่เหมือนกันนะ งบที่ใช้ในการซื้อวัคซีน หกพัน ล้านหายไปในหมด เออ ยังต้องมารับบริจาคอีก ก็วันก่อนเห็นมีทำดิวอยู่เหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ไปไหน ถูกตัดสิทธิ์บัตรคนพิการ อันนี้เราก็ดูแล้วนะครับ เซ็นทรัลเวิลด์ เดี๋ยวเช็คข่าวแบบนี้ก่อนฮะ เช็คข่าวแบบผู้สื่อข่าวหน่อยสิ ว่ามีใครรายงานหรือยังนะครับ ป้ายผ้าเซ็นทรัลเวิลด์ ก็ยังไม่เห็นนะ อันนี้อะไรเปิดเบื้องหลัง มหนึ่งหนึ่งสอง ไซเจริญปุระ เลิกแฟนราคาแซะแพงเสี่ยงไม่ได้รักม็อบก๊อป งั้นเดี๋ยวผมลองเช็คดูนี้นะครับ เซ็นทรัลเวิลด์ ดูสิครับว่ามีเรื่องป้ายผ้าไหม เขาบอกว่าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ นี่นี่นี่ตรงนี้นี่ฮะ สิบแปด สิบแปด กลุ่มประชาธิปไตยเพื่อความหวังแขวนป้ายผ้า ที่นี่ไม่ได้เผาเสื้อแดงภายในห้างเซ็นทรัลเวิลด์ คล้ายกับเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแฟนรายการ โอเคครับ ก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ เดี๋ยวเช็คอีกทีนึง เซ็นทรัลเวิลด์ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ